สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุขุสุคน มื้อนี้อากาศก็น่าเบื่อน่าเบื่อเนาะจ้ะเนาะ อากาศอึมครึมมาสองมื้อ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ อากาศน่าเบื่อยายอุ๋ยก็หิวข้าวแฮงๆมากินข้าวนำยายอุ๋ยจ้ายายอุ๋ยซุปหน่อไม้มื้อนี้ ซุปหน่อไม้ใส่กระชายหลายๆเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มากินกับปลา บักแตงจากสวนเนาะจ้ะเนาะแล้วก็สะระแหน่ เฮากินตามมีตามเกิดตามยายอุ๋ยมีในสวนเนาะจ้ะเนาะผักมีสี่ใบกำลังใหญ่ ทุกคนพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็สำบายดีเนาะจ้ะเนาะเฮามาเริ่มลุยกันเลยจ้ะหิวข้าวแฮงแฮงยายอุ๋ยก็ได้ คำแรกก็ขอเป็นมือเด้อจ้ะเด้อ อืม สะระแหน่สดๆจ้ะ กระชาย ปลาซาบะพี่น้อง อืม แซ่บนัว อืม กรอบดีหลายพี่น้อง กรอบกรอบ แต่งจากสวนยายอุ๋ย ปลาพี่น้องปลา เสียดายกินกับข้าวเหนียวนะพี่น้องเนาะ เนี่ยอุ้ยท่านได้ไปหาซื้อข้าวเหนียวอยู่ อืม อืม สะอ่อนความกรอบน้องเอ้ย กระชายพี่น้อง อืม อืม น้ำลายน้ำใยน้ำลายไหลน้ำใยอุบพี่น้องมามาจ้ะ แซ่บอีหลี แซ่บเป็นตาหน่ายซุปหน่อไม้ บ่จักนาทีนะจ๊ะเนาะต้มหน่อไม้สุก แซ่บ บ่แซ่บอีหลีแซ่บเป็นตาหน่าย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย สุดท้ายนี้ยายอุ๋ยก็ขอให้ พี่น้องเฮาทุกๆผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะ รักษาสุขภาพ ดูแลเจ้าของให้ดี เฮาต้องผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปให้ได้นะจ๊ะเนาะต้องสู้ๆดูแลเจ้าของดูแลครอบครัว กินอาหารมีประโยชน์ กินน้ำหลายๆ กินผักกินหมี่นำเด้อจ้ะเด้อกินมักกินหมี่หลายๆมันสิเฮ็ดให้เฮา สุขภาพร่างกายแข็งแรงออกกำลังกายนำ กินอาหารมีประโยชน์ออกกำลังกายกินน้ำหลายๆดื่มน้ำหลายๆเนาะจ้ะเนาะทำให้สุขภาพเฮาแข็งแรงต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ เฮาก็สิได้อยู่กับลูกกับหลานเฮาไปโดนๆเนาะจ้ะเนาะ รักษาสุขภาพสุขสุขคนขอบคุณที่ติดตามด้วยจ้าเด้อไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ さよならค่ะ บ๊ายบายค่ะ